หาง ISON นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเกิดจากหมู่เมฆขอบระบบสุริยะนะครับค้นพบโดยสองนักดาราศาสตร์สมัครเล่นชาวเบลารุสและก็รัสเซียนะครับได้ไม่บ่อยครั้งนะครับที่จะมีดาวหางเฉียดดวงอาทิตย์ผ่านมาให้ชาวโลกได้เห็นนะครับและจะโคจรผ่านเที่ยวเดียวนะไม่กลับมาอีกนะครับต่างจากดาวหางที่คุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นดาวหางฮัลเล่นะครับที่จะ
ครับ
มีการคาบสมุทรทุกๆ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก ปีดาวหางดวงนี้ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับแต่เมื่อโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์จะถูกเผาไหม้เกิดเป็นหางยาวครับ
เขาบอกเป็นดาวหางที่สว่างที่สุดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้วงโคจรของดาวหางดวงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ห่างจากโลกประมาณสองร้อยแปดสิบห้าล้านกิโลเมตรนะครับ
ฮะ ครับ
ทางนายสรันโปสยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยค่ะว่าดาวหาง
ครับ
ISON โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ซึ่งก็เป็นเวลาที่ดาวหางสว่างมากที่สุดด้วยค่ะแต่ว่าแสงอาทิตย์นั้นจะกลบนะสิเ
ครับ
ครับ
พราะฉะนั้นช่วงที่เหมาะช่วงที่เหมาะสมที่จะชมก็คือก่อนเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ก็คือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะและหลังจากที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ก็คือ แปดถึงสิบห้า ธันวาคมมีโอกาสลุ้นชมดาวหางด้วยตาเปล่าได้มากขึ้นหรือหากใช้กล้องสองตานะคะกล้องโทรทัศน์ก็จะเห็นชัดเจนทีเดียว